สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวขอดูแล้วกันให้ไพ่เลือกว่าจะอ่านความสัมพันธ์แบบใดนะคะ การอ่านจะเป็นการอ่านแบบโดยรวม ดังนั้นให้ดูไปเป็นแนวทาง ดูไปเป็นไกด์ไลน์ อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างนะคะ หรืออาจจะไม่ได้ตรงเลย เพราะไม่ได้ระบุเฉพาะเจาะจงว่าเป็นของใครนะคะ ฉะนั้นไม่อินไม่ซีเรียสจนมากเกินไปนะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการรับฟัง ขอบคุณทุก เอ่อ เขาเรียกว่าทุกๆคนนะคะ ที่สนับสนุน support ติดตามกันมาโดยตลอดขอบคุณ ขอบคุณมากๆค่ะ อ่ะ เรามาดูกันวันนี้ไพ่อยากอ่านเรื่องราวความรักของ ของเกี่ยวกับ อันเนี้ยจะเป็นในเรื่องของการที่อยากเริ่มใหม่กับชีวิต อยากเผาอดีตต่างๆทิ้งไปนะคะ ความสัมพันธ์ที่มัน toxic ความสัมพันธ์ที่ไม่ดีที่คุณอยากจะ ที่คุณอยากจะลืมอ่ะ เออ เป็นความสัมพันธ์ออกแนว ถ้าเกิดคลิปนี้นะคะ มันเป็นช่วงที่คุณจะต้องเรียนรู้การมีความสุขได้ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่เอาความสุขไปอยู่ที่เขาอะ เช่น ได้พูดคุยกับเขา เขาตอบข้อความ เขาทักมา คุณถึงจะมีความสุข เออ มันเป็นช่วงเหมือนเรียนรู้ในการอยู่ตัวคนเดียวได้ การสร้างความสุขให้กับตัวเองได้ด้วยตัวเอง เพื่อ เพื่อขอดูนะ เพราะว่าความหมายคลิปนี้มันจะมีเพื่ออยู่ การจำยอมหรอ การสิโรราบ จะบอกว่าเหมือนกับจักรวาลน่ะส่งสัญญาณให้กับสิ่งที่ไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นน่ะ หรือจักรวาลถีบคนที่ไม่ได้จริงใจอ่ะออกไป หรือคนที่แบบว่าเข้าหาคุณเพราะผลประโยชน์หรือมีอะไรปิดบังซ่อนเร้นอยู่อ่ะ ออกแนวนะ ออกแนวเป็นความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาใช้ไพ่ทาโร่ดูกันนะ เห็นนะ อยากโชว์หน้าแมว เออถ้าให้พอสรุปจากไพ่ Love Romance เนี่ย เป็นความสัมพันธ์ที่มีการแยกจากที่คุณจะต้องจำยอมหรือการยอมรับความจริง อืม ขอดูหน่อยนะ แป๊บหนึ่ง หนึ่งเหรียญ หกไม้เท้า เก้าไม้เท้า มันมันออกแนวแบบเป็นความสัมพันธ์ที่ตัวคุณน่ะ ก่อนหน้าอาจจะมีในเรื่องของ คือเหมือนอดทนมาตลอดหรือพยายาม ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เขามาตลอดเพื่อให้เขาภาคภูมิใจอะค่ะ แต่กลับกลายเป็นว่าตัวคุณน่ะ เหมือนมีความระแวงลึกๆอยู่ในใจว่าฉันควรที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ไหมอะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลย แสดงว่ามีคู่กรณี นั้นเดี๋ยวดูนะคะว่า ในระหว่างเนี้ย ในตอนเนี้ย เขาคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับคุณ แล้วก็ฝั่งของคุณด้วยว่า คุณคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับเขานะคะ เอามาฝั่งเขาก่อนนะ The Emperor เก้าเหรียญ The World อัศวินถือถ้วย Hierophant สักครู่นะคะ เหมือนเขารู้สึกเฉื่อยชาไม่ active ไม่ action อะไรเลยในความสัมพันธ์นี้นะ แล้วก็เดี๋ยวขอดูในฝั่งของคุณก่อน The Moon เนี่ยเห็นปะ หนึ่งดาบ คุณอยากจะตัดนะ เหมือนเหมือนอันเนี้ยคืออยากจะตัดมากอะ ห้าไม้เท้าสับสน ราชาถือถ้วย แปดไม้เท้า เพราะเอาจริงๆแล้วว่าสิ่งที่คุณรู้สึกอะ เขาอะเป็นคนที่เหมือนใจดีอบอุ่นหรือ เทคแคร์ดูแลคุณดีมากๆนะ ถามว่าเขาอะมีความรู้สึกดีๆ มีใจให้กับคุณอยู่ไหมในตอนนี้ มี แต่ไม่คิดที่จะทำอะไร เหมือนรอฝากรอให้คุณน่ะ เข้าหาก่อน นะ รอให้คุณเข้าหาก่อน แล้วเขาก็จะแบบว่า หรือทัก หรือพูดคุยก่อน แล้วเขาจะตีเนียนพูดคุยทัก การกระทำคือเหมือนเดิมเลย คือบางครั้งอะความรู้สึกที่คุณมีกับเขาอะ คุณเองคุณพยายามประคับประคองความสัมพันธ์นี้มาตลอดนะ ส่วนตัวเขาถามว่ามันจะมีบทที่โอเค ทำให้หัวใจของคุณมันพองโต ทำให้หัวใจของคุณมันใจฟู แต่บางครั้งการกระทำของเขาก็เหมือนทำให้คุณแบบ ตั้งคำถามกับตัวเองตลอดเวลา ทีนี้สิ่งที่เขาคิดนะคะ เอาจริงๆแล้วเขาอะจะเหมือนมีความภาวะความเป็นผู้นำ ดูแบบดูนิ่ง ดูสุขุม แต่คนนี้ค่อนข้างหัวโบราณนะ เอาจริงๆแล้วอะ อีกอย่างหนึ่ง การที่เขาได้พูดคุยกับคุณอะ มันเป็นความสบายใจนะ เพราะคุณให้ความสบายใจกับเขา แต่ตัวคุณพยายามเก็บซ่อนความรู้สึกที่ไม่สบายใจ เอาไว้กับตัวเอง ถามว่า แล้วเวลาที่ ตัวคุณอยากจะตัด เขาเข้าหา มันมันจะออกแนวแบบนี้นะ จนบางทีอ่ะ คุณรู้สึกว่า ความสัมพันธ์เนี้ยมัน มันมีหลายปัจจัยเข้ามาข้องเกี่ยวด้วย หนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระยะทาง หรือแม้กระทั่งปัจจัยจากบุคคล บุคคลไม่จำเป็นที่จะต้อง คือคำว่าบุค เอ่อ มือที่สามเนี่ย บางทีคำว่ามือที่สามไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นฉันชู้สาวเสมอไป อาจจะเป็นการงาน ไลฟ์สไตล์ สังคม ครอบครัวที่มันไปคนละทิศคนละทางอะ แต่ แต่คุณเก่งมากเลยนะที่คุณแบบ ประคับ พยายามประคับประคองมาโดยตลอดนะคะ เอ่อ อีกอย่างหนึ่งอะ บางทีคุณ คุณมองไม่เห็นอนาคตในความสัมพันธ์นี้ด้วย ส่วนตัวของเขาอะ อนาคตของเขา เขาวางแผนแต่ตัวเขาเองโดยที่ ทำเพื่อตัวเขาอะ แต่คุณ จะทำเพื่อตัวเขาเหมือนกัน นึกออกใช่ปะ ทีเนี้ยมันไม่ผิดที่ทุกคนต้องต่างทำเพื่อตัวเอง แต่บางทีเราจะมีความรู้สึกน้อยใจ เพราะว่าอนาคตเราวางเขาไว้หมดเลย แต่อนาคตของเขามันไม่มีเราอยู่ตรงนั้น แล้วมันทำให้คุณน่ะ รู้สึกแย่ หลายครั้งคุณอยากจะตัดมาก คุณ จะบอกว่า อย่างที่ไพ่ออราเคิลบอกอะ เมื่อไหร่ที่คุณยอมรับความจริงในความสัมพันธ์นี้ได้ หรือแม้กระทั่ง ยอมรับความจริงในสิ่งที่ตัวเองเจ็บปวดอะ มันจะทำให้คุณ มองโลกมุมใหม่ แถม ตัดเรื่องความทุกข์ในใจออกไปได้ เช่น ตอนนี้เจ็บปวด โอเค เรา เรายอมรับว่าเราไม่มีความสุขในความสัมพันธ์ เพราะว่าบางทีการปิดบังซ่อนเร้นน่ะ มันเป็นตัวเราเองก็ได้ที่อาจจะปิดบังในเรื่องของการอยากยอมแพ้แล้วในความสัมพันธ์ เอาจริงๆนะ ถ้าบทคุณจะตัดความสัมพันธ์เนี้ยที่มันยุ่งยากยุ่งเหยิงคาราคาซังอันเนี้ย ตัดแบบเหมือนหักดิบอะ ชีวิตคุณจะพุ่งมากเลยอะ เพราะว่าที่คุณ ที่เรายังตัดไม่ได้นึกออกไหม แล้วเราจะรู้สึกหนัก ทำไมชีวิตเราหนักตลอดเวลา เพราะว่าเรายังแบกความรู้สึกที่มันหนักอึ้งเอาไว้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันต่อ เขาจะทำอย่างไรต่อไปในความสัมพันธ์นะคะ ฝั่งเขา ราชินีถือถ้วยเหรอ สี่ดาบ คือเอาจริงๆนะ ไม่ทำ แต่จะเป็นการที่ตัวเขาอะเหมือนนึกถึงคุณอยู่ตลอดเวลา แล้วพูดคุยกับคุณอะ ใน ในหัวของเขานึกออกใช่ไหม ความคิดของเราเหมือนหนังเหมือนภาพยนตร์เรื่องนึง ซึ่งในตอนนี้เขาเป็นแบบนั้น คือในสิ่งที่เขาคิดจะทำก็คือเหมือนแบบ อาจจะมีการพูด พูดคุยกับคุณอะ แต่พูดคุยในหัว อยากทักนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากทัก ไม่อยากพูดคุยกับคุณ อยากแต่ความกล้ามีไม่ได้มากพอ ส่วนตัวคุณ The Empress หนึ่งถ้วยสามดาบ จริงๆคุณก็พยายามที่จะ ฮิวเยียวยารักษาบาดแผลจิตใจของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำสิ่งต่างๆเพื่อตัวเองเปิดโอกาสใหม่ๆ แต่มันยังมีความอาจจะเป็นบาดแผลหรือเป็นสิ่งที่เขาทำให้คุณเจ็บปวดก็ได้ ไพ่สามดาบอะจะมีคำแนะนำตำราเล่มหนึ่ง เขาบอกว่าบางทีอะบาดแผลในใจอะคนอื่นไม่สามารถที่จะรักษาเราได้นอกจากตัวเราเอง หกเหรียญ The Wheel of Fortune อยากบอกว่าเหมือนไพ่อะแนะนำคุณนะคะ ทุกอย่างอะมันมันมีเปลี่ยนแปลง The Wheel of Fortune อะคนเราเหมือนผ่านบททดสอบบทเรียนชีวิต เราไม่ได้อกหักครั้งนี้ครั้งแรกถูกปะแต่เพียงแต่เราอาจจะฝังใจกับคนนี้มาก็ได้ ไพ่ The Wheel มันจะเป็นไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงให้ยอมรับว่าทุกอย่างมันไม่มีตลอดไปไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ไหนนะคะ ไม่จากเป็นก็จากตาย ราชินีถือดาบ เจ็ดเหรียญ บางทีอ่ะไพ่แนะนำคุณด้วยว่าคุณลองคิดทบทวนดีๆว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเฮลตี้หรือมันดีต่อตัวคุณหรือเปล่า ลองกลับมาปรับสมดุลในจิตใจปรับอารมณ์ให้มันเสถียรก่อนด้วยก็ได้นะในตอนนี้แล้วทุกอย่างอ่ะ The Devil สองดาบ เนี่ยเหมือนไพ่อะแนะนำให้ตัวคุณถามตัวเองเลยว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมาคุณเหมือนดื่มยาพิษให้กับตัวเองตลอดเวลาหรือเปล่า แต่เดี๋ยวคุณจะได้ข่าวคราวจากเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากเพื่อนจากสื่อโซเชียลของเขา อืม อีกอย่างหนึ่งอ่ะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับการติดต่อจากเขาด้วย แต่ ดูดีๆนะคะ ดูดีๆ เพราะตัวคุณเองอ่ะ ก็กลัวว่าเขาอ่ะจะ จะเป็นแบบเดิม นิสัยแบบเดิม ใช่ เพราะคุณทนในความสัมพันธ์เนี้ยมา มานานมากแล้วอ่ะ เขาคิด เขารู้สึกยังไงที่ทำให้คุณเสียใจเนี่ย ในตอนนี้ขอดูหน่อยนะคะ ชาลีออน เขาเป็นคนเจ้าอารมณ์นะ เอาจริงๆแล้วอะ ถามว่าคิดยังไง มีความ มีความรู้สึกผิดอยู่ในนั้นนะ อยากขอโอกาส อยากคืนดี แต่กลัวเสียหน้าเสียฟอร์ม เช่น ราชินีถือเหรียญคือ ทักมาแล้วคุณด่ากลับ หรือคุณไม่ตอบกลับอะไรเงี้ย เขาจะเป็นคนที่ฟอร์มเยอะมาก เยอะมาก แต่อยากกลับมาพูดคุยกับคุณ โอเคนะคะ ก็เป็นอัปเดตพลังงานอ่านให้ไพ่ไม่รู้ว่าไพ่เล่าเรื่องของใครเหมือนกัน ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอให้ทุกๆคนเจอความรักที่ดี เจอความรักที่ เฮลตี้ ต่อสุขภาพจิตสุขภาพใจของคุณนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ